วันนี้นะครับสตังค์จะพาทุกคนมาเรียน grammar ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ passive voice ในรูปแบบของ future continuous tense จะมีการแต่งรูปแบบประโยคอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
Hello everyone ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ที่ง่ายๆกับสตังค์อังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียน grammar เกี่ยวกับ passive voice นะครับเป็นประโยคที่ประธานถูกกระทำนะครับในส่วนของ future continuous tense นะครับซึ่งเราจะใช้เหตุการณ์นี้ในเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งปกติแล้ว tense นี้จะไม่ค่อยได้ใช้ในการสนทนาหรือในการพูดครับแต่ถ้าหากว่าในข้อสอบเนี่ยจะต้องมีแน่นอน หากคุณดูคลิปนี้คุณจะเข้าใจโครงสร้างต่างๆ และจะไม่โดนข้อสอบแกงด้วย จะมีการแต่งโครงสร้างบอกเล่าปฏิเสธ และคำถามอย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เราจะมาเริ่มจากรูปแบบประโยคของ active voice ก่อนนะครับ นั่นก็คือประธานเป็นผู้กระทำเอง โครงสร้างจะเริ่มจาก subject หรือ S ตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย be และ verb ing ตัวอย่างประโยคเช่น She will be learning Chinese on Wednesday. She will be learning Chinese on Wednesday. ประโยคนี้แปลว่า เธอจะเรียนภาษาจีนในวันพุธ ต่อมานะครับเรามาดูในรูปแบบของ passive voice หรือประธานเป็นคนถูกกระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำนะครับ โครงสร้างประโยครูปแบบบอกเล่ามีดังนี้ครับ subject หรือ S ตามด้วย will ตามด้วย be being และ verb ช่องที่ สาม ตัวอย่างประโยคเช่น Chinese will be being learned by her on Wednesday. Chinese will be being learned by her on Wednesday. ประโยคนี้แปลว่า ภาษาจีนจะถูกเรียนโดยเธอในวันพุธ ต่อมาเรามาดูรูปแบบประโยคปฏิเสธกันบ้างครับ ขึ้นต้นด้วย S หรือ subject ตามด้วย will not ตามด้วย be being และ verb ช่องที่ สาม ตัวอย่างประโยคเช่น Chinese will not be being learned by her on Wednesday. Chinese will not be being learned by her on Wednesday. ประโยคนี้แปลว่าภาษาจีนจะไม่ได้ถูกเรียนโดยเธอในวันพุธ ต่อมาเรามาดูโครงสร้างของรูปแบบประโยคคำถามกันบ้างนะครับ จะขึ้นต้นด้วย will ตามด้วย S หรือ subject ตามด้วย be being และ verb ช่องที่ สาม แล้วก็อย่าลืมเติมเครื่องหมาย question mark ด้วยนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Will Chinese be being learned by her on Wednesday? Will Chinese be being learned by her on Wednesday? ประโยคนี้แปลว่า ภาษาจีนจะถูกเรียนโดยเธอในวันพุธไหม เห็นไหมครับว่าถ้าเราเนี่ยได้มีการทำความเข้าใจในแต่ละโครงสร้างไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ และในช่วงต่อไปนี้นะครับสตางค์จะทดสอบว่าคุณเข้าใจหรือไม่กับ today's quiz quiz ในวันนี้นะครับจะมีโจทย์ที่เป็นโครงสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบบอกเล่า ปฏิเสธ และคำถามเกี่ยวกับ passive voice ใน future continuous tense นะครับ ถ้าคุณดูและเข้าใจโครงสร้างในการแต่งประโยครับรองว่าทำ quiz นี้ได้เต็มแน่นอน ไปทำ quiz พร้อมๆ กันเลยครับ ข้อที่ หนึ่ง The meal will blah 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 by Maria. The meal will blah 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 by Maria. ประโยคนี้แปลว่า อาหารจะถูกมารายรับประทาน เลือกข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้องครับ A B being ate หรือ B B being eaten สามวินาทีหาคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is B being eaten. The meal will be being eaten by Mariah. ข้อที่สอง The television will blah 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 by her. The television will blah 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 by her. ประโยคนี้แปลว่าโทรทัศน์จะไม่ถูกดูโดยเธอ A not be being watched หรือ B not be being watched หาคำตอบที่ถูกต้องภายใน สาม วินาทีครับ The answer is B not be being watched. The television will not be being watched by her. และข้อสุดท้ายครับ Will soccer blah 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 by us? Will soccer blah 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 by us? ประโยคนี้แปลว่าฟุตบอลจะถูกเล่นโดยเราหรือไม่ A B being played หรือ B be being played เลือกคำตอบที่ถูกต้องใน สาม วินาทีนี้ครับ The answer is B be being played. Will soccer be being played by us? หวังว่าหลายคนนะครับน่าจะได้คะแนนเยอะในควิสวันนี้นะครับ แต่ว่าความสนุกของเรายังไม่จบนะ จะมีคำศัพท์มาให้คุณทายด้วยกับคำนี้ครับ ลองเรียงดูว่าคำนี้คือคำศัพท์อะไรนะครับ ใบ้ให้ว่าตัว N เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ ใช้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากปัจจุบันนี้ครับ ใครที่รู้แล้วว่าเป็นคำศัพท์อะไรลองเรียงมา แล้วก็ไปเช็คคำตอบได้ที่ description box หรือว่ากล่องคำอธิบายนะครับ หากคุณนะครับชอบเรียนภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็น grammar หรือคำศัพท์ สามารถเรียนได้กับเรา สาม ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ True ID in Trend ค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว เป็นภาษาไทยนะ คุณก็จะเจอกับบทเรียนภาษาอังกฤษฟรีนะครับ เป็นวิดีโอให้คุณเรียนและเข้าใจแบบง่ายๆ และสามารถนำไปใช้ได้ด้วยนะครับครั้งหน้าสตางค์จะพาทุกคนไปเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไรนั้น ต้องติดตามใน อี พี ต่อไปกับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See ya.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.